เป่าเทียนยุคโควิด ชอบไหมลูก
โอ้ย วิงวิง
ชอบไหมคะ พร้อมไหมคะ วันนี้หนูเอาเค้กไปให้เพื่อนๆใช่ไหม แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมากเป็นอยู่ในข้างกันค่ะ
เค้กอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
แล้วเพื่อนๆกินกันหมดไหมคะ
หมดเลยค่ะบางคนก็เหลือเหลือ
ไปอาบน้ำเตรียมพร้อมกับปาร์ตี้เย็นนี้กันเร็วลูกไปเร็ว
นาราอันเนี้ยเค้กอะของขวัญจากเจ๊ไอ และของขวัญจากอีก็อยู่ในเค้กเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหนูต้องดึง
ก่อน
แล้วหนูดึง ไปค่ะ เริ่มสามสี่ดึงค่ะ ดึงค่ะอ้าวนารา
เฮ้ยไม่ลงมา ตายแล้ว
พร้อมนะดึงเลยลูก
ไอ้นี้มันก็มานะมานาคิดเนาะมีเวลานั่งประดอยทำที่ที่เลย
อร่อยไหม เนี่ยมันคือเส้นมันก็ลง
อะไรอร่อยเปล่า
หนูอยากเอาเอาโบ
หมูนุ่มนะกินเค้กนิดหน่อย
เอามานี่นะมันทำอะไร
อ่า คนนี้กินนะฮะ
ใช่ จริงๆแม่ไม่ได้กินนะของกิน
หรอ
หน่อยแม่
ให้ให้แข่งใบหนึ่ง
พี่อยู่นี่
แล้วนี่ให้ให้วันเกิดใบหนึ่ง ที่หนูเรียนสอบแข่งเก่งนะลูกนะ
พ่อมา
แข่ง
ไม่ได้ใช้ตังค์สามเดือน
ทำไงล่ะพันหนึ่งกับหนึ่งร้อย
ก็อย่างนั้นแหละ
พันหนึ่งกับพันหนึ่งสองอะไร
ค่ะ
โอ้ยรู้จักตังค์
ค่ะค่ะเป็นเด็กดีนะลูกไม่ดื้อแล้วนะ
เออ
ใครให้มาลูก ใครให้สตางค์นี้มาลูก แก้วอีเป้ดิอีเป้อยากมากอยากซื้ออยากจ่ายตังค์
ชอบไหมลูก โอ้ย เป้ไม่น่าตกใจว่ามันจะใหญ่เกินไป
สองร้อยถูกกว่าเป้เพราะว่านาราตอนนี้แปดจุดห้า
ไม่มัน เท้าน้ำลายยาว
โอ้โห โอ้ยมีไฟด้วย
อ่ะตามป๊าป๊ามาลูก
เอง
ลูกเอฟเอง
อะไรเนี่ย
มันเป็นคนสั่งทั้งนั้นแหละ มันบอกว่าไม่ต้องบอกมาม้าหรอก
อ่ะดูหน้าด้วยแผนเข้าหน้าเลยฟึก
ขอบคุณค่ะ
ไหนจากใครคะ
ไป นี่ค่ะถุงเท้าที่เป้ใส่อ่ะ
ไหนดูซิโชว์โชว์หน่อยซิมันคืออะไรโชว์หน่อยโชว์โชว์โชว์หน้ามาเออ ดูสิ
โอเค อ่ะไปที่ใครบายบายเร็ว
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ